สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์ตอบชัดหลังกุ้งพลอยขอจีบเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ชาวโซเชียลให้ความสนใจและจับตากันเป็นอย่างมากจากประเด็นของกุ้งพลอยกนิษฐรินที่ออกมาประกาศชัดผ่านโลกออนไลน์ว่าตนนั้นจะเดินหน้าจีบอดีตสามีอีกครั้งทำให้แฟนคลับหลายคนต่างก็ส่งกำลังใจช่วยเชียร์กับความสัมพันธ์ของพวกเขาแต่ทางนี้สาวกุ้งพลอยก็ได้บอกว่าหากพี่หนุ่มมีคนคุยแล้วหรือยังไงก็จะขอถอยไม่อยากผิดศีลธรรมล่าสุดหนุ่ม ศรรามได้ออกมาเปิดใจถึงอดีตภรรยาขอจีบทางอีจันบันเทิงแล้วว่าเรื่องระหว่างความสัมพันธ์ของคุณติ๊กกับผมเนี่ยมันจบไปตั้งนานแล้วนะครับผมก็ไม่คิดว่าจะกลับไปคืนดีหรือ return อีกแล้วครับส่วนเรื่องที่อดีตภรรยาบอกถ้าพี่หนุ่มมีคนอื่นเขาจะถอยก็ขอบอกตรงๆว่าที่ผมไม่มีคนอื่นเนี่ยผมคิดว่าช่วงเวลานี้สิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดคือการดูแลวิจิดูแลคุณแม่ของผมและก็เรื่องงานนี่คือสาเหตุที่ผมเองไม่ได้โฟกัสในเรื่องอื่นเลยถามว่าหากอดีตภรรยากลับตัวแล้วจะมีโอกาสหรือ return ไหมพี่หนุ่มบอกว่าผมคิดว่าถ้าคุณติ๊กเขาทำในสิ่งที่ดีนะครับมันจะเป็นผลดีกับตัวเขาเองมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมและจะกลับมาคืนดีไหมก็คงไม่แล้วครับเอาละครับไม่รู้ว่าสาวกุ้งพลอยรู้เรื่องนี้หรือยังครับถ้ารู้แล้วจะเอาไงต่อไปเอ่ยไว้รอสาวกุ้งพลอยเคลื่อนไหวและทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบอีกทีครับท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ